วัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิเวียนคนเหนือนะเจ้า เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักแกงแคกันนะเจ้าทุกคน จะพอว่าป้าเวียนจะเก็บผักอะหยังพ่องนะเจ้า พอดีป้าเวียนจะแกงแคจิ้นหมูนะเจ้า ตอนนี้ก็ช่วงตอนเย็นนะเจ้าป้าเวียนจะเก็บผักแกงแคไว้ก่อน แล้ววันพุธมื้อเจ้าป้าเวียนจะแกงไปฮื้อส่งให้พ่อแม่กินนะเจ้า เดี๋ยวเรามาพอกันว่าป้าเวียนจะได้ผักอะหยังพ่องนะเจ้า ไปไปด้วยกัน เนี่ยก็คือวิถีชีวิตชาวบ้านนะเจ้า หลังบ้านป้าเวียนก็จะมีผักคำว่าแคก็คือรวมนะเจ้า ป้าเวียนเก็บมานี่ก็มีผักแขบ ผักแขบหรือว่าผักตำลึงนะเจ้า แล้วก็ผักละหรือว่าชะอมนะเจ้า อันนี้ต่อไปเราจะไปเก็บผักพยายอหรือว่าเสลดพังพอนตัวเมียนั่นเองนะเจ้า หน้านี้มันหน้าแล้งนะเจ้าทุกคน ผักมันก็จะบ่ค่อยงามปานใดนะเจ้า มันเป็นเครือสูง ป้าเวียนตอนมันลงดินนะเจ้า มันกำลังเริ่มแตงยอดออกมานะเจ้า ปลูกเอาไว้เก็บกินเป็นมื้อๆไว้นะเจ้า เราจะเก็บเอายอดอ่อนๆมัน บ่ฮู้ว่าบ้านท่านฮ้องว่าผักอะหยัง แต่บ้านป้าเวียนฮ้องว่าผักพญายอนะเจ้า ออกเต็มไปหมดนะเจ้าทุกคน ป้าเวียนก็เลยรดน้ำเอาไว้ แต่ยอดมันยังสั้นอยู่นะเจ้า โอ้พริกก็เหี่ยวแล้วเอาขอใบหน่อยนะเจ้า มีใบพริก เราจะเก็บใบใหญ่ๆมันนะเจ้า บ่ต้องได้ไปหาซื้อ มะเขือป้าเวียนจะบ่เก็บนะเจ้า เพราะว่ามะเขือมีอยู่นะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้นะเจ้า อยู่ต่างจังหวัดก็ดีไปอย่างนะเจ้าทุกคน บ่ต้องได้ซื้อทุกอย่าง เราสามารถปลูกกินเองได้นะเจ้า นี่จะเป็นขมิ้นนะเจ้า แกงแคต้องใส่ขมิ้นหน่อย ตรงนี้จะเป็นต้นมะกรูดนะเจ้า ตรงนี้จะเป็นผักเชียงดานะเจ้า เราจะใจผักอย่างละนิดละหน่อยนะเจ้า คำว่าแกงแคนี่นะเจ้า ผักคะน้าป้าเวียนก็ยังงามเลยนะเจ้า จะได้เวลาเก็บมาผัดแล้วนะเจ้า หรือว่าเนี่ยราดหน้านะเจ้า ว้าว ก็ได้เครื่องแกงแคเรียบร้อยนะเจ้า ก็คือป้าเวียนมีหมูอยู่นะเจ้า มีเนื้อหมู ส่วนผักทั้งหลายก็จะเป็นผักพื้นบ้านนะเจ้า ผักพื้นบ้านก็จะมีผักหูด ผักเพชรนะเจ้า ผักเพชรหรือว่าผักขาดหัวแหวนนะเจ้า แล้วก็ผักเซ็งหรือว่าผักเชียงดานะเจ้า เสลดพังพอนหรือว่าผักพยายอนั่นเองนะเจ้า ใบพริก ผักแคบหรือว่าผักตำลึงนะเจ้า มันเป็นผักพื้นบ้านทั้งนั้นนะเจ้าทุกคน แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้น เป็นสมุนไพรนะเจ้า มีมะเขือ แล้วก็มีจะไคร้หรือว่าตะไคร้ ขมิ้นนะเจ้า ขมิ้นนี่ขาดบ่ได้เวลาแกงแคเราจะใส่ขมิ้นน้อยนะเจ้า แล้วก็มีผักละผักแคก็คือหมายถึงผักชะอมกับใบชะพลูนี่เองนะเจ้า ถ้ามีมะแขว้งหรือว่ามะเขือพวงหรือว่าถั่วฝักยาวหยังก็ใส่ได้นะเจ้า ถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังนะเจ้า เราก็บ่ใส่ก็ได้นะเจ้า เอาตามที่เรามีอยู่ในบ้านนะเจ้า เรียกว่าแกงแคนะเจ้า เราจะมาแกงแคจิ้นหมูกันนะเจ้า เราจะมาพอตอนต่อไปเพราะว่าพรุ่งนี้เจ้าป้าเวียนถึงจะแกงนะเจ้า ตอนนี้ป้าเวียนจะเตรียมไว้ก่อน ก็ยังหนาวเหมือนเดิมนะเจ้า ทุกคนเจ้า ผักที่ป้าเวียนเก็บไว้ตอนเย็นนะเจ้า เดี๋ยวนี้ป้าเวียนก็ได้เอามาเด็ดรวมกันนี่ทั้งหมดแล้วนะเจ้า วันนี้เป็นแหนมนะเจ้า วันนี้เป็นแหนม หนาวแค่ สิบเอ็ดองศาเหมือนเดิมนะเจ้า ส่วนน้ำพริกป้าเวียนก็ได้ตำไว้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า เดี๋ยวรายละเอียดใส่อิหยังไปพ่องป้าเวียนจะเอาลงไว้ใต้คลิปนะเจ้า จะได้บ่เสียเวลาว่าเฮ้อมาพอตำทีละอย่างละอย่างนะเจ้าป้าเวียนจะเอาส่วนผสมที่ทั้งหมดลงไว้ใต้คลิปนะเจ้า เดี๋ยวเรามาพอกันป้าเวียนจะแกงแคจิ้นหมูนะเจ้า ป้าเวียนก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปน้อยหนึ่งนะเจ้า เราจะผัดน้ำพริกเพื่อบ่ให้มันติดก้นหม้อนะเจ้า นี่ป้าเวียนใส่น้ำล้างโคกลงไปหน่อยหนึ่งนะเจ้า พอน้ำมันร้อนเราก็เอาน้ำพริกที่เราตำมาลงผัดนะเจ้า ผัดน้ำพริกให้หอมๆนะเจ้า พอผัดน้ำพริกหอมเสร็จแล้ว นี่หมูที่ป้าเวียนซอยเอาไว้แล้วนะเจ้า หั่นเอาไว้เรียบร้อยแล้วเจ้า เอาหมูลงผัดนะเจ้า พอหมูสุกแล้วเราก็เอาน้ำเปล่าลงไปนะเจ้า น้ำเปล่าใส่ลงไปนะเจ้า แล้วก็เปลี่ยนตะหลิว เปลี่ยนทันที จากนั้นเราจะปิดฝาไว้จนกว่าหมูจะเปื่อยนะเจ้า เราจะต้มไว้สักพักก่อนนะเจ้า แง้มไว้นิดนึงกว่ามันร่นนะเจ้า หมูก็เริ่มเปื่อยแล้วนะเจ้า ป้าเวียนก็จะเอาตีแข็งๆลงก่อน ผักที่ป้าเวียนเด็ดไว้นี่นะเจ้า ป้าเวียนก็จะเอาส่วนมะเขือหรือว่าผักหูดลงก่อนนะเจ้า เพราะว่าพวกนี้มันจะเปื่อยจ้านะเจ้า พอมะเขือเริ่มเปื่อยแล้ว เฮาก็เอาผักใส่ลงไปเลยนะเจ้า แกงแคเนื้อหมู บางคนเปิ้นจะใส่หมูสามชั้นหรือว่ากระดูกอ่อน แต่ป้าเวียนเอาเนื้อนะเจ้า มันจะได้บ่มีมันเยอะนะเจ้า เริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วเจ้าทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงกว่าๆนะเจ้า พอผักเปื่อยแล้ว เราก็จะเอามะแขว่นกับกระเทียมที่เราโขลกไว้นะเจ้า ใส่ลงไปนะเจ้า พอใส่มะแขว่นกับกระเทียมหรือว่าหอมขาวลงไปนะเจ้า กลิ่นมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยกันหอมหอมนะเจ้า หอมมะแขว่นด้วยนะเจ้า เสร็จแล้วก็เอาผักละผักแคแล้วก็ผักชีฝรั่ง หมายถึงชะอม ใบชะพลูแล้วก็ผักชีฝรั่งนั่นนะเจ้า ใบมะกรูด ใส่ลงไปนะเจ้า คนให้ทั่ว แล้วเราก็มาชิมผ่อนะเจ้าว่ามันขาดเหลือหยังพ่อง ป้าเวียนจะใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนะเจ้า ทุกคนจะสังเกตผ่อถ้าป้าเวียนตำพริกแกงป้าเวียนจะบ่ค่อยได้ใส่เกลือนะเจ้า เพราะว่าในเกลือในน้ำพริกแกงนี่มัน ป้าเวียนจะใส่กะปิปลาร้าลงไปนะเจ้า ความเค็มมันก็จะอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะเจ้า เพราะฉะนั้นป้าเวียนก็เลยบ่ได้ใส่เกลือ พอชิมพอมันขาดเหลือหยังป้าเวียนก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะเจ้า ชิมอ่อนกำจับพอดีเลยนะเจ้า ปิดแก๊สได้เลยนะเจ้า หอมขนาดนั้นเลยนะเจ้า จากนั้นป้าเวียนก็จะตักใส่หม้อไปส่งให้ป้อกับแม่ป้าเวียนนะเจ้า อื้อหือ กลิ่นหอมฉุยแล้วนะเจ้า ก็จะเอาใส่หม้อหุงหิ้วเนี่ยนะเจ้า เสร็จแล้วเจ้า แกงแคจิ๊นหมูนะเจ้า ป้าเวียนจะเอาไปส่งแม่ป้าเวียนก่อนนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ป้าเวียนก็ขอจบไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า ชอบก็ฝากกดไลก์กดแชร์หื้อป้าเวียนตวยนะเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้าเวียนได้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆ ไปนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า